พัดเพชรไก่เด้อจ้าอร่อยแซ่บพัดเซ็ตเมื่อกี้นี่จ้ามากินข้าวเด็กกันเด้อจ้าเสียงทีวีก็ดัง

อร่อยแซ่บอหลีใส่น้ำปลาราดทำเองมักไก่อืมติแกงทำเองเผ็ด มันสวงเดจ้ามันสวงร้อนๆเขาสวยร้อนๆถึนก็มามาเกิดเทศจ้ารอร่อย บา้างรีความอ้วนจ้าทุกจะคือนไล่โซจักอิบนาทีสิบนาทีสิบนาทีเนาะทำนาทีทำชั่วโมงถ้าเราไม่ทำก็ไม่มีใครมาทำห้ยเนาะก็ขอบคุณมากด้วยจ้า เดี๋ยวขอลงไลฟ์ซดกินข่าวต่อจ้าอร่อยอร่อยมากินข่าวดีกันด้จ้าเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดไลค์ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายก็แก่มาขึ้นไลฟ์ซดกินเอ่อผัดเผ็ดไก่ให้ดูเพราะว่าทำเซ็ตเมื่อกี้นี่เนาะ